รูปเก่าๆรุ่นเก่าๆอันนี้เป็นรุ่นบุกเบิกไหม
ใช่ใช่ครับรุ่นเก่าๆอ่าบึกเบิกเนี่ยรุ่นเก่าๆมากเก่าตั้งแต่ นี่นี่รุ่นนี้รุ่นพวกตอง
อ่า
รุ่นพวกอุ้มเนี่ย
เดี๋ยวนะ
รุ่นรุ่นพวกมุ้ยพวกไอ้กีรติเนี่ย
อ๋อมุ้ย
กีรติเขียวสมบัติวันใหม่
ผมหากีรติก่อนเอ๊ะเห็นว่าเจเขาเคยมาคัดที่นี่
ใช่ครับเจมาคัดรุ่นอุ้มเนี่ยแหละ
รุ่นอุ้มอ๋อแล้วแล้วอัสสัมชัญธนบุรี
รุ่นอุ้มครับ มายิงอับสามทนในสองลูกมันแปดปีกอ
ตอนสิบแปดปีก่อนด้วย ชุดที่ประทับใจที่สุดก็คือ สวัสดีครับพบกับ Sport Bla Bla ครับแน่นอนครับวันนี้ผมอยู่ตรงนี้ด้านหลังเป็นถ้วยแชมป์มากมายขนาดนี้ครับแน่นอนครับผมอยู่ที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีครับแชมป์ฟุตบอลหลายรายการมากๆแล้วก็เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพเรื่องของฟุตบอลนะผมมาเนี่ยมาดูว่าการที่เป็นนักฟุตบอลโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีเนี่ยจะเขาจะได้อะไรบ้างนอกจากเรื่องของฟุตบอลแล้วก็บรรยากาศของโรงเรียนครับรวมถึงเรื่องราวของประวัติรวมถึงประวัติในอดีตครับของอัสสัมชัญธนบุรีและแน่นอนครับคนที่ผมพาทัวร์โรงเรียนในวันนี้ครับเป็นใครไม่ได้เลยครับเป็นตำนานแชมป์สามสมัยติดต่อกันของฟุตบอลแชมป์ใหญ่สีครับมาสเตอร์ทรสรภูมิครับสวัสดีครับมาสเตอร์ทรครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัส้ดีครับ
โอ ไม่ได้เจอมาสเตอร์ทรนานมากเลย
ครับนานมาก <laughs> เพราะว่าฟุตบอลโหโจโดนโควิดไป
ครั้ง ครั้งสุดท้ายก็คือแชมป์สามสมัย
ใช่ครับใช่ใช่
เฮ้ยมีอยู่ตรงนี้ไหมครับ
อ่านี่เลยครับ
นี่นี่นี่ถ้วยนี้ถ้วยนี้นะฮะเออแชมป์สามสมัยเป็นทีมที่ลักขโมยถ้วยของบอลสีไปนะผู้เล่นผู้เล่นคือเป็นทีมแรกที่ได้แชมป์สามสมัยติดต่อกัน
แชมป์สามสมัยเป็นไงครับ ครับ
ทางทีมจัดคือทางช่อง เจ็ด เอช ดี เนี่ยก็เลยยกถ้วยนี้ให้เลยเพราะฉะนั้นนี่คือถ้วยจริง
อืมใช่ครับ ใช่ครับช่วยจริงครับช่วยจริงก็
โรงเรียนอื่นที่ได้แชมป์เขาจะเป็นถ้วยจำลองถูกต้องไหมฮะแต่ว่านี่คือถ้วยจริงคือถ้วยใบแรกของฟุตบอลแชมป์กีฬาสีนะฮะ
ใช่ครับถูกต้องครับถูกต้อง ใช่ครับ
และหลังจากนั้นมาก็เปลี่ยนถ้วย
เปลี่ยนถ้วยใช่ครับ
แล้วก็เป็นไงบ้างบอลเจ็ดสีปีที่ได้แชมป์สามสมัยวันนั้นคือ
อืม ครับ
ต้องบอกเป็นยุคจริงๆนะฮะเป็นยุคที่แบบ
ครับครับใช่ใช่มันเป็นช่วงช่วงที่เราพีคพอดี
ฮะ
นะแล้วก็เรามีผู้เล่นที่ที่มีคุณภาพพอดีเลยมันก็เลย ทำให้เรามีผลงานที่ประจักษ์ให้ให้ทุกทีมได้เห็นว่าเราพร้อมขนาดไหน
แต่แต่ต้องบอกว่าเป็นเพราะโค้ชด้วยนะฮะ
ก็
ไม่ใช่แค่นักเตะเป็นโค้ชด้วยนะฮะ
<laughs> ก็ต้อง มันมันหลายๆอย่างรวมรวมกันฮะองค์ประกอบครับผม
ครับครับ ก็พูดถึงว่าฟุตบอลแชมป์เจ็ดสีไม่ได้จัดมาสักพักหนึ่งแล้วก็เลยอยากจะมาดูบรรยากาศนะครับว่าเป็นยังไงบ้างโรงเรียนนี่คือบรรดาถ้วยแชมป์ต่างๆ
ครับ ครับก็ ถ้วยถ้วยต่างๆก็จะบางบางส่วนก็จะเอามาโชว์
ครับ อือฮึ
อยู่ตรงนี้บางส่วนก็จะไว้ พิพิธภัณฑ์ของเราเราจะมีห้องรวมเก็บถ้วยทุกอย่าง
ครับ อย่างมาสเตอร์ทอนเนี่ยเริ่มเข้ามาประมาณปีไหนในการทำฟุตบอลของโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี
ไว้ อ๋อผมปีสิบอ๋อสี่สี่สามนะ
สี่สาม
สี่สาม
ช่วงสี่สามก็คือเริ่มจากชุดไหนก่อนครับผอ
อ๋อช่วงนั้นเข้ามาชุดชุดพวกมุ้ยละ
อ่าชุดมวย
อ่าชุดมุ้ย
งั้นงั้นมาสเตอร์ทอนก็ต้องทันที่คัดที่เอ่อสามเทพ หรือเปล่าฮะที่เป็นสนามเล็กของสนามเทพหัสดิน
อ่าใช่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 
ใช่ไหมฮะถ้าจำไม่ผิดผมจำฟุตได้เลยเพราะมุ้ยรุ่นนั้นอย่าคัดที่นั่น
ใช่ ใช่ใช่ อ่าครับครับ
ก่อนที่ย้ายไปคลองหก
อ่าใช่ถูกต้อง
เป็นไงว่างช่วงเข้ามาแรกๆของบอลเจ็ดสี
ก็เราเรามันเป็นใหม่ใหม่ใหม่สำหรับเราแล้วก็ใหม่สำหรับรายการเพราะฉะนั้นช่วงแรกๆเนี่ยเราก็ลองผิดลองถูก
อืมถูกต้อง ครับ อือฮึ
นะฮะก็ใช้รุ่นมุ้ยเนี่ยก็ไปไปได้แค่รอบคัดเลือก
อืมใช่ใช่ใช่
อืมตกรอบคัดเลือก
รุ่นมุ้ยนะอ่า
อ่ารุ่นมุ้ยแล้วก็มาต่อรุ่นตองรุ่นอุ้มพวกนี้อ่ารุ่น
ครับ รุ่นตองรุ่นอุ้มนี่น่าจะเข้ารอบสุดท้ายแล้ว
ก็เข้ารอบอ่ารอบรอบรอง
รับรองใช่อ่า
อ่ารอบรองแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเรื่อยๆนะฮะว่าลองผิดลองถูกจับนู่นจับนี่นะครับจนมาประสบความสำเร็จตอนช่วง ครั้งที่สิบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่
ใช่ครับ
ที่เราได้แชมป์สาม สาม สามปีติด
อืม ก็ถือว่าเป็นเป็นแชมป์ประวัติศาสตร์แล้วก็เป็นเป็น
อืม
ในบอลเจ็ดสีก็เป็น legend อีกคนหนึ่งนะ <laughs> สำหรับเป็นตำนานโค้ชคนหนึ่งที่
<laughs> ครับ ครับ
ที่สามารถคว้าแชมป์สามปีติดต่อ
แต่ยากนะยากยากนะยาก
ยากครับเพราะเพราะว่าเด็กเปลี่ยนตลอดทุกชุด
ถือว่ายากนะครับ ใช่ครับเปลี่ยนเปลี่ยนทุกชุดเปลี่ยนทุกชุด
ใช่แล้วบางทีบางชุดอาจจะไม่ทันก็ก็ก็ต้องลำบากนิดเหมือนว่าเด็กบางทีเด็กก็อาจจะทำตามที่เราวางไว้ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าครับ อืม อ่าครับ มันหลายๆอย่างที่ที่ที่จะ
ใช่ฮะ
ทำแล้วประสบความสำเร็จมันมันก็พูดถึง ยากก็ยาก
ผมอ่ะเห็นนักฟุตบอลอัสสัมชัญธนบุรีมาตลอด
ครับ
อยากรู้ว่านอกเหนือจากสนามฟุตบอล
ครับ
น้องๆเขามีสวัสดิการมีนู่นมีนี่ภายในโรงเรียนมีอะไรบ้างที่สมมุติถ้าผมเป็นนักฟุตบอลคนหนึ่งเข้ามาผมจะ
อ๋อครับ
ได้ได้เรียนได้รู้ได้ทำอะไรบ้างที่นี่
โอเค
เดี๋ยวพาไปชมโรงเรียนครับ
โอเคครับยินดีเลยครับ
มีโซนแรกจะพาไปชมที่ไหนกันไหม
เดี๋ยวโซนแรกก็จะพาไปพวกกิจกรรมต่างๆห้องดนตรีห้อง
อ่า
ฟิตเนสพวกอะไรเงี้ยแล้วก็เราไล่ไปสระว่ายน้ำพวกนี้
ได้ครับ ได้ครับเดี๋ยวลองไปดูเลยครับ
โอเคครับเชิญครับ
มาครับ ตรงนี้ก็เป็นอาคาร หอประชุมใช่ไหมฮะ
อ๋อ ใช่ครับอาคารหอประชุมข้างบนแล้วก็ข้างล่างเป็น center
อ่าฮะ ครับ
เอ่อ music center
อืมเป็นเป็นโซนที่ทำเกี่ยวกับเอ่อสอนเกี่ยวกับดนตรีห้องดนตรีเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องครับมันจะมีโซน ดนตรีเครื่องสาย ต่างๆเรามีหมด
ก็ก็ส่วนใหญ่หลังซ้อมหรือมีเวลาว่างก็คือ
ก็จะมันมีกิจกรรมมีมีการแข่งขันเนี่ยนักฟุตบอลเขาก็รวมกลุ่ม
ครับ อ่า
เล่นดนตรีอะไร ก็มีเทศกาลต่างๆเขามีประกวด
พูดง่ายๆว่าเป็นเป็นนักกีฬาด้วยแล้วก็งานอดิเรกก็มาเรียนรู้เรื่องพวกนี้ได้ด้วยเผื่ออนาคตอาจจะเอาไปต่อยอดอะไรก็ได้
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
นี่ก็เป็นฟิตเนสของ
ใช่ครับ
โรงเรียนอันนี้นักนักเรียนก็ใช้ได้ไหม
ของโรงเรียน ใช้ได้ครับสามารถเข้ามาใช้ได้แล้วก็
แต่ว่านักกีฬาก็เหมือนกัน
ใช่ใช่ครับแล้วก็เราเราเรามีผู้ปกครองก็มามามีมีคอร์ส
โอเคก็มี session โอ้เปิดให้ผู้ปกครองได้ด้วยที่มาลงคอร์สที่นี่โอเคครับก็พูดถึงว่านักกีฬา
ใช่ใช่ อ่าใช่
นักกีฬาของอัสสัมชัญธนบุรีก็ถ้าถึง session ที่จะต้องฟิตเนสก็
เข้ามาใช้เข้ามาใช้
ตรงนี้ได้หมด
ใช่ได้หมด
บอกใหญ่โตมากของของของเยอะมากมันมากก็ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่า
ครับ
รูปเก่าๆรุ่นเก่าๆอันนี้เป็นรุ่นบุกเบิกไหม
ใช่ใช่ครับรุ่นเก่าๆอ่าบึกเบิกเนี่ยรุ่นเก่าๆมากเก่าตั้งแต่ โอ้นู่นเลยอ่ะกี่แล้ว
มาสเตอร์ทอนเข้ามาแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ผมเข้ามาหมดแล้วตอนนี้เข้าหมดแล้ว
อืมโอ้แต่ว่าเก่ามากนะมีตั้งแต่สมัยไนกี
เกือบยี่ยี่สิบปีแล้วนะ
้ นี่ฮะ
ครับ
อันไหนอันไหนรุ่นรุ่นที่มาสเตอร์ทอนเริ่มเริ่มจะเข้ามาใช่ใช่ตรงนี้ไหม สิบสองนี่ปะหรือว่า
อ่า นี่เนี่ยรุ่นนี้รุ่นพวกตอง
อ่า
รุ่นพวกอุ้ม
เดี๋ยวนะ
ด้วยรุ่นพวกมุ้ยพวกไอ้กีรติเนี่ย
อ๋อมุ้ย
กีรติเขียวสมบัติวันใหม่
ผมหากีรติก่อนนี่ไง
นี่เนี่ย อ่า
นี่ไงกีรติเกียรติสมบัติเอ๊ะเห็นว่าเจเขาเคยมาคัดที่นี่
เดี๋ยว ใช่ครับเจมาคัดรุ่นอุ้มเนี่ยแหละ
รุ่นอุ้มอ๋อแล้วแล้วตอนนั้นยังไงบ้างฮะมาสเตอร์
รุ่นอุ้มครับ ก็เขามาคัดน่ะก็มาขอคัดก็ตอนนั้นอยู่สิบสองสิบสามสิบสองสิบสามนี่แหละ นะตอนนั้นเจเล็กตัวเล็กมาก
อือฮึ
ตัวเล็กนะฮะแต่ว่าแววก็มีทักษะอะไรมีแต่ว่าสรีระเขา
อืม
เขา ตัวเล็กนะครับแล้วก็ไม่ผ่านเกณฑ์เราเขามาคัดแต่ไม่ผ่านเกณฑ์เรา
ติดสเปคตรงนี้
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
แล้วเห็นว่ามาสเตอร์ทอนก็พาน้อง
ก็แนะนำพาไปที่พันนิราชดำเนินพอดีว่าเราจบที่พันนิราชดำเนินแล้วก็เลยแนะนำบอกว่าถ้าสายสามัญไม่ได้ก็ไปสายอาชีพเลยบอกพ่อก็เลยฝากไปที่พันนิราชดำเนิน
อ๋อ ครับ แล้วก็รุ่ง
ก็เรียนรุ่งเลยมายิงอับสามทนอีกสองลูก
อัสสัมชัญธนบุรี ตอนสิบแปดปีก่อนด้วย
สิบแปดปีกอ
ชุดที่ประทับใจที่สุดก็คือ
ก็มันมีหลายชุดแตกต่างกันไป
ครับ
นะทุกชุดอะประทับใจทุกชุดหรอครับอืมมันขึ้นอยู่ว่า
อ่าฮะ ต่อ
ชุดไหนปีไหนที่มัน ได้แชมป์เยอะๆมันก็จะดูโอเค รุ่นมุ้ยก็ประสบความสำเร็จในระดับ
ระดับหนึ่ง
ใช่เพราะว่ารุ่นมุ้ยก็ คู่คู่ต่อกรก็ แทบแทบจะ
ใช่
ไม่มีอ่ะมีแต่ชลบุรีตอนนั้นจุฬาภรณ์ตรงนั้นตอนนั้นอืม
ฮะ อืม อ่าใช่ชุดชุดชุดนั้นจะมีจุฬาภรณ์ใช่ครับ
ใช่ใช่ แต่เขาก็คว้าแชมป์มาเกือบทุกแชมป์เหมือนกัน
ข้าง ใช่ จุฬาภรณ์ยุคหนึ่งก็ได้แชมป์กีฬาสีด้วย
ครับ
ครับผมแต่ว่านอกจากตรงนี้ก็ข้างบนก็มีห้องพักนักกีฬา
ครับ ใช่ใช่
ก็คือชั้นสองที่จะเป็นของนักฟุตบอลชั้นสามนี่จะเป็น
อ่าฉันฉันเป็นนักบาส
นักบาสโอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม
ครับ ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นอาคารหอพักนักกีฬาใช่ไหมครับ
ใช่ครับโซนอาคารหอพักนักกีฬาครับ
อ๋อก็จะมี นักฟุตบอล
ครับ
แล้วก็
นักฟุตบอลก็นักบาส
นักบาสสอนสอนชั้นกีฬา
อ่านัก ใช่ครับ
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโซนโถงกลาง
อ่าใช่
พักผ่อน
รีแลกซ์ พักผ่อน
นี่นี่เห็นเห็นตารางนี่
อ่ะตารางตารางของของนักกีฬานะครับประจำวันว่าเวลาไหนทำอะไรบ้าง
ตาราง โอ้โห
ตั้งแต่ตีห้าตื่นนอนฝึกซ้อมเช้านะครับอาบน้ำแต่งตัวแปดโมงเข้าเรียนกลับรับประทานทุกวันครับ
ทุกวัน เสาร์อาทิตย์กับจันทร์ถึงศุกร์
ใช่ครับ ใช่ครับ
นอกจากเป็นที่พักแล้วจะมีห้องต่างๆด้วย
ครับ
อย่างอย่างห้องนี้เนี่ยห้องอะไรฮะ
นี่ห้องห้องเรียนนะฮะห้องไว้ทำการบ้านห้องประชุมนะฮะ
อืม
ตอนเย็นๆครับผม
ฮะ ห้องเรียนใช่ไหมครับแยกต่างหาก
ใช่ครับ แยกต่างหากแยกต่างหาก
ปกติ ว่าหลังจากเลิกเรียน
ครับ
ก็มานั่งทำการบ้าน
ใช่ครับหรือซ้อมเสร็จซ้อมเสร็จอาบน้ำเสร็จก็มานั่งทำการบ้านแล้วก็ถึงเวลามีประชุมประชุมก็ใช้ห้องนี้ประชุมทุกชุด
มานั่ง อย่างนี้ผมถามนักกีฬาอย่างนักฟุตบอลเนี่ยมีทั้งหมดกี่กี่คนนะ
ร้อยร้อยคนตอนนี้เรามีร้อยคนใช่
ร้อยคน ตั้งแต่สิบสิบสองสิบเอ็ด
สิบสองสิบเอ็ด สิบเอ็ดสิบสอง
ถึงสิบแปด
อ่าใช่สิบเอ็ดถึงสิบแปด
ร้อยคน
ไม่ก็มีดิวิชั่นอีกทีสามอีก
ฮะ
<laughs> แต่แต่บอลอาชีพเนี่ย เรา เราให้เขาไปเช่าหอพักอยู่ที่ข้างนอกเรามีหอพักเรามีค่าใช้จ่ายให้เขาตรงนั้น
อ๋อ แต่วันนี้จะเป็นที่เป็นนักเรียนทั้งหมด
เป็นนักเรียนทั้งหมด
ปีนี้จะมีการคัดไหมทุกทีคัดยังไงบ้างครับมาสเตอร์ทอน
ก็ปีนี้นะครับพอดีมันเป็นปีที่เราต้องการต้องต้องคัดเด็กเข้ามานะครับปีนี้เรารับเด็กที่เกิดพศ
ฮะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ
อื ม
นะที่คัดเข้ามาเราก็จะมีคัดเนี่ยช่วงปลายปลายปีนี้
ครับ
ปลายปีนี้นะครับเราก็กำลังคุยสปอนเซอร์กับสถานที่ที่เราจะจัดอยู่นะ
แสดงว่าไปจัดไปจัดการคัด
ภายนอกข้างนอก
ที่ไหนบ้างครับ
เอ่อปีปีนี้
ภาคเหนือ
เราจะ ภาคเหนือภาคอีสานอ่าแล้วก็ภาคกลางแล้วก็ภาคใต้
อ่าสี่ภาคเลยแล้วก็มารวมกันที่นี่ใช่ไหม
สี่ภาคครับผม ใช่ครับเอาแต่ละภาคเนี่ยมาเก็บตัวอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็คัดเอาดีที่สุดนะก็มาเข้ามาเป็นเด็กอัสสัม
อืม ผมอยากดูข้อมูลนี้เข้าไปดูตรงไหนได้ไหมครับ
ครับ ในเพจเลยครับในเพจของ ของโรงเรียนหรือในเพจของอัสสัมชัญยูไนเต็ดก็ได้ครับนะฮะ
ครับ อืมก็สามารถเตรียมตัวกันได้หลักฐานเอกสารอะไรก็อยู่ในนั้นข้อมูลทั้งหมดโอเคได้
เตรียมตัวได้เลยครับ ใช่ครับใช่ครับก็หลักฐานไม่ต้องมีอะไรมากก็แค่บัตรประชาชนแล้วก็แค่นั้นเองใช่คิวสตาร์ทมาเรามีเสื้อผ้าให้ด้วย
ฮิวสตั๊ดมา โอ้มีเดี๋ยวนะคัดบอลได้เสื้อผ้าเสื้อฟรีด้วย
ใช่ครับใช่มีฟรีด้วยครับ
มาคัดมาลองประสบการณ์ก็ได้นะฮะน้องๆถ้าสมมติว่าคนไหนอยากจะคัดนะฮะ
ครับ ครับครับ
ปีห้าห้านะครับ
ปีห้าห้าก็
ได้ครับ โอ้นี้ต้องบอกว่าครบถ้วนมากๆเลยสำหรับโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีมาสเตอร์ทอนพามาเยี่ยมชม
ครับ ครับ
เห็นอยากเป็นนักอยากกลับไปเป็นนักเรียนเลยฮะ อยากแบบทำกิจกรรมที่นี่มากเลยขอบคุณมาสเตอร์ทอนมากนะครับ
<laughs> ได้ครับได้ครับขอบคุณมากครับครับผม
ครับ สำหรับ Sport Bla Bla นะฮะสัปดาห์หน้าก็ยังอยู่ที่อัสสัมชัญธนบุรีไปรู้จักกับเจ้า
ครับ
ซี โฟร์
อ่าครับผม
โอ้นักเตะตัวนี้น่าสนใจมากๆครับแต่ว่าจะเป็นยังไงครับพบกันเสาร์หน้ากับ Sport Bla วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ